A few moments.
นี่แก เดี๋ยวแกน่ะ จะต้องไปงาน พวกเธอจะต้องไปงาน ไม่ใช่สิ ไปร้านพิซซ่านะโอเคไหม ต้องแต่งตัวดีๆมานะ คือเป็นร้านที่หรูมากที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยนะจะบอกให้ ก็เพราะแกอย่าลืมเข้ามานะจ๊ะ ถ้าใครไม่มาฉันไม่พูดด้วยแล้วก็ ไล่ออกจากแก๊งไปเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันไป โอเค เดี๋ยวฉันไปก็ได้ ส่วน
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพื่อนนะจ๊ะโซเฟีย เอ้ยไม่สิ ครีม บอกเลยนะ ว่าที่เนี่ยเดี๋ยวฉันอะจ่ายเงินให้เองนะจ๊ะไม่เป็นไร ฉันอะรวยอยู่แล้วฉันจ่ายเงินให้เอง ฉันอะค่าเงินเดือนอะนะ ก็ประมาณ7-8 แสนได้
โอ้โห เพื่อนเราก็เงินเดือนตั้ง7-8 แสนแน่ส่วนเราอ่ะ ก็ไม่กี่บาทเองเนาะหยอกเล่นน่ะ ก็ไม่กี่บาทอะจริงนั่นแหละ ก็แค่2.5 ล้าน เองอะ เงินเดือนก็2.5 ล้าน เฮ้ย เพื่อนเนี่ยนะจะขี้อวดไปถึงไหนเนี่ย ฉันละเบื่อกับเพื่อนจริงๆเลย เพื่อนที่ขี้อวดฉันชื่อว่า ชื่อ เพื่อนที่ขี้อวดของฉันชื่อว่าลิลลี่ ซึ่งเธอเป็นคนที่ขี้อวดมากไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ฉันก็งงเหมือนกันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งขึ้นมา ฉันก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะ แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนฉันเนี่ยก็ ไม่ได้อวดอะเป็นคนแค่ไม่ได้อวดอะทุกคนเราเป็นคนที่ไม่ขี้อวด ส่วนเพื่อนเรานะอวดรวยมากเลยค่ะ ฉันนะปวดหัวเพื่อนฉันจริงๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวก็ต้องไปที่นางอีก ระเบื่อจริงๆเลยฉันเนี่ย ต้องทาสกินแคร์ก่อน ส่วนสกินแคร์เนี่ยก็หลายบาทนะ แต่ไม่อยากจะอวด ไม่พูดดีกว่า แล้วก็เก็บเสื้อผ้าไปไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็ถือ แล้วก็ปิดไฟให้เรียบร้อย เดี๋ยวมันเปลืองไฟถึงจะรวยแต่ก็ประหยัดนะจ๊ะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปไว้ แขวนไว้ที่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ มาทำธุระส่วนตัว ให้เรียบร้อย แล้วก็กดชักโครกจ้ะ แล้วก็ปิดไฟ ห้องน้ำนะจ๊ะ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา แต่งตัวนะคะ เพื่อที่จะ ไปที่นางนัดไว้นะคะ ก็จะแต่งตัวไม่เอาอันนี้ดีกว่า ดูหรูเกินไปเอาเป็น อืม อันนี้แล้วกันธรรมดาดี แล้วก็อะไรต่อ รองเท้าอันนี้ โอเค เหมาะกับชุด เสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเรานะคะจะไป ก่อนจะไปเนี่ยก็ต้องฉีดน้ำหอม แล้วก็ฉีดเสร็จแล้วก็จะไปกันเลยค่ะ เปิดผ้าม่านก่อนแล้วก็ไปกันค่ะ มาถึงแล้วจ้า นี่
แก อุ๊ย มาได้ทันพอดีเลยนะเนี่ย วันนี้เพื่อนๆเขาไม่ว่างอ่ะ ก็เลยมากันแค่สองคนนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย แกเนี่ยไปสั่งให้ฉันหน่อยสิ
ค่ะ งั้นขอเป็นพิซซ่าอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ
ครับผม
ติด ติด โอเค โหแพงเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนเขาจะมีเงินซื้อ เอ้ย เงินจ่ายหรือเปล่าเนี่ย อีกอันนึงค่ะ ติด ติด โอเค โอ้โห110 บาท เพื่อนฉันจะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย มาแล้วจ้า เอาไป
โอเค ขอบใจนะจ๊ะ ราคาถูกแน่เลยคนอย่างแกเนี่ยคง ไม่มีวันได้กินหรอก
ฉันได้กินไปบางครั้งอะ
ก็แค่บางครั้ง ส่วนฉันนะได้กินตลอดตลอด วันไหนที่อยากกินก็ได้กิน วันไหนที่ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินนะจ๊ะ คนอย่างแกเนี่ยนะ โอ้ยจนก็จนจะมีปัญญาไหนไปกินนะ
อ๋อ ใช่น่ะสิ แล้ววันนี้แกจะมีเงินจ่ายหรือเปล่า
คนอย่างฉันก็ต้องมีเงินจ่ายแล้วปะไม่มีได้ยังไง โอเคเรียกมาสิจ่ายเงินค่ะ ก็ก่อนจ้ะฉันขอคุยอะไรกับแกหน่อยแกมัน สมน้ำหน้ามากเลยอะ คือแกเนี่ยนะจนก็จน ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยนะฉันจะคบคนอย่างเธอได้ยังไงเนี่ยโอ้ยพี่คะเมื่อไหร่พี่จะมาเก็บเงินจ่ายตังค์สักทีอะคะ ฉันอะ ร้อนเงินอยากจะจ่ายตังค์จะแย่แล้ว
ทั้งหมด110 บาทครับ
110 บาทจ้ะเพื่อน เพื่อน110 บาท
ฮะ ตั้ง110 บาทเลยเหรอ แพงมากทำไงดีอะไม่มีเงินซื้อ ไอ้ไม่มีเงินจ่าย
เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ
ครับผม110 บาทครับ
ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ ขอตัวไปเก็บครับ สวัสดีครับ
แกมีเงินจ่ายได้ยังไง
เป็นไงล่ะ แกเลิกทำตัวแบบนี้สักที ฉันรู้นะว่าแกอะไม่ได้รวยจริงๆอะ
ก็ใช่ ฉันซนมากเลย
เห็นไหม ฉันว่าแล้วว่าแกน่ะซนแน่นอน แกเลิกทำตัวแบบนี้เหอะ
ก็ได้ ฉันเลิกทำตัวแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ขอบคุณแกมากๆเลยนะที่จ่ายเงินให้ฉันนะอย่าเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังนะ
ยังไงฉันก็ต้องเล่าอ่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันไม่อยากให้ใครเล่าอ่ะ ฉันกลัวอาย
ขณะฉันนะบอกเพื่อนว่าจน ฉันยังไม่อายใครเลย
ก็ต้องขอโทษแกด้วยอะนะ เราผิดไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ว่าอะไรแกสักหน่อย แค่แกยอมรับผิดหรือว่าแบบ สำนึกผิดอ่ะ ก็แค่นี้อ่ะ